เปิดคลิปมามื้อนี้ ครัวตามสั่งตามใจของสิริก็เปิดอีกแล้วจ้า ตามสั่งตามใจของเฮามื้อนี้ก็ยังสิคงอลังการงานสร้างคือเก่า รอบนี้ก็บอกได้เลยว่าหมูกรอบของเฮาก็ออกดีบักคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปาย เปิดคลิปมามื้อนี้ สิริก็สิพามาเฮ็ดหมูกรอบไว้ทอดมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของมื้ออื่นก็สิเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เด้อค่ะ สิริก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าโรงงานเพิ่นหยุดจ่าย 75% ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกท้อใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ ชีวิตของเฮามันก็ต้องเดินหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท้อได้ถอยได้แต่ก็อย่าดนเด้อค่ะ ท้อดนหลายแต่ก็สิบ่มีเงินใช้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องคิดแล้วว่าสิเฮ็ดแนวใดเฮาจั่งสิพากันรอดพ้นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ บาดนี้ก็ตัดภาพมาเบิ่งหมูกรอบของเฮา หลังจากที่เฮาต้มเรียบร้อยดีแล้ว สิริก็สิมาจิ้มหนังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เฮาจิ้มแล้วแล้ว สิริก็สิบั้งเนาะจ้า บาดนี้ก็สิเอาเกลือมาทาในส่วนของหนังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอจะทาไปได้สักพัก สิริก็สิเอาด้านหนังแช่น้ำส้มสายชูไว้สักประมาณ 20 นาทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หมูกรอบของเฮามื้อนี้ก็บอกได้เลยว่าเฮ็ดตั้ง 3 โลพุ้นพี่น้อง ก็ย้อนว่าออเดอร์ออใจของเฮารอบนี้ หมูกรอบตั้งแม่นว่า 10 กว่ากล่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เฮาอบเรียบร้อยดีแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นก็สิพักให้เย็น แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้สิริก็สิขอตัดภาพมายามมื้อเช้าเนาะจ้า เช้ามื้อนี้ก็สิเป็นเช้าวันศุกร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากตื่นนอนเรียบร้อยแล้ว สิริก็สิอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวมาเฮ็ดตามสั่งตามใจของเฮาเนาะจ้า ในส่วนของข้าวมื้อนี้สิริก็สิหุงสองหม้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันว่าสิหุงหม้อเดียวก็รู้สึกว่าสิบ่พอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของคุณสามื้อคืนนี้เพิ่นก็เข้ากะดึกเนาะจ้า ออกกะมาสิริก็ให้เพิ่นนอนก่อน เพราะว่ายามมื้อเช้าแบบนี้คนที่ออกกะมาก็สิเป็นอีหยังที่ง่วงบักคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของสิริก็ลุยหน้างานเต็มที่เลยจ้า หลังจากหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว สิริก็สิล้างบักพกบักพริกกะพงกะเพราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของกระเทียมมื้อนี้สิริก็ซื้อเป็นแบบปอกแล้วเนาะจ้า เพราะว่ารอบนี้คุณสาเพิ่นก็เข้ากะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็ย้านบ่มีคนซอย เลยสิอาศัยอันที่ปอกไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งสะดวกจั่งง่าย แล้วการล้างผักของเฮาก็ตามสเต็ปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องมากกว่าหนึ่งน้ำแน่นอน สิริก็สิล้างจนกว่าสิมั่นใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเพิ่นสะอาดดีกันแล้วจ้า เฮาเฮ็ดกินเองแนวใด พอยามเฮ็ดขายเฮาก็สิเฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมีหนำซ้ำยามเฮ็ดขายนี่ก็แฮงกังวลเนาะจ้า แฮงแต่ย้านบ่สะอาด สิรินี่ก็สิรู้สึกกังวลตลอดยามเฮ็ดขายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็รู้สึกว่าย้านสิมีสิ่งนั้นสิ่งนี้หล่นลงไป ลางเทื่อคิดหลายเกินก็บ่ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้เฮาจิตตกแบบนี้แหมจ้า ในระหว่างที่สิริเด็ดใบกะเพรา สิริสิตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อนถ้าทอดหมูกรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การทอดหมูกรอบน้ำมันนี่ก็ต้องร้อนเด้อจ้า คันว่าน้ำมันบ่ฮ้อนหมูกรอบของเฮาก็สิบ่พองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วการทอดหมูกรอบในสูตรของสิริก็สิเอาหนังลงทอดก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิทอดจนด้านหนังเพิ่นกรอบดีเนาะจ้า แล้วสิริก็จั่งสิพลิกด้านเนื้อลงไป หน้าตาหมูกรอบของเฮาก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของวิธีการเฮ็ดในคลิปนี้สิริก็บ่ได้อธิบายละเอียดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งวิธีทำฉบับเต็มก็ย้อนคลิปไปเบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นสิริก็ได้ลงคลิปเฮ็ดหมูกรอบไว้แล้วจ้า บาดนี้หมูกรอบหมูใจของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นสิริก็สิทำการหั่นเนาะจ้า ป๊าดพี่น้องค่ะ สิริก็บ่อยากเชื่อว่าเฮ็ดหมูกรอบรอบนั้นก็สิเฮ็ดให้หลายๆคนติดใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จนรอบนี้เขาเจ้าพากันสั่งแต่หมูกรอบเลยจ้า สิริก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อค่ะ สำหรับการสนับสนุนครัวตามสั่งตามใจของสิริเนาะจ้า และแล้ววัตถุดิบของเฮาตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิได้เวลาผัดเสิร์ฟผัดใจอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของน้ำซอสสิริก็เฮ็ดเองคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ก็สิมีเอฟซีหลายๆคนก็เม้นเข้ามาว่าให้พาเฮ็ดน้ำซอสสูตรผัดกะเพราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของน้ำซอสสิริก็มีคลิปแล้วเด้อค่ะ ก่อนหน้านั้นสิริก็มีคลิปน้ำซอสลงไว้คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอฟซีเอฟใจก็สามารถย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะ บาดนี้เฮาก็มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกสิริก็สิขอทอดไข่ดาวไว้ซะก่อน ในส่วนของมื้อนี้ก็สิมีทั้งไข่ดาว ไข่เจียว แล้วก็ไข่ข้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็กราบขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อค่ะ ที่สนับสนุนครัวสิริตามสั่งตามใจในมื้อนี้ แล้วในอีกบ่จักสัปดาห์ข้างหน้านี้ สิริก็อาจสิเปิดในแอปเขียวแอปหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แบบเป็นเดลิเวอรี่ฟู้ดแหมค่ะ โอ้ย พี่น้องเว้าก็ลิ้นพันกันอยู่หั่นแหม เอาล่ะค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงสิฮู้จักกันดี บาดนี้สิริก็สิพามาผัดกระทะแรกกระทะใจของเฮาเนาะจ้า ในส่วนกระทะแรกกระทะใจของเฮามื้อนี้ก็สิคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็สิเป็นของคุณสาของเฮานั่นเอง หลังจากที่เพิ่นนอนไปได้สักพัก เพิ่นก็ลุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ที่หลักๆเลยก็คือหิวข้าวเนาะจ้า หลังจากที่เพิ่นได้ลองซิมแล้ว เพิ่นก็บอกมาว่าโอเค เวรี่กูดเลยจ้า บาดนี้สิริก็สิพามาผัดกระทะแรกของลูกค้าเนาะจ้า กระทะแรกของเฮามื้อนี้ก็คือกะเพราหมูกรอบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รอบนี้ก็บอกได้เลยว่าหมูกรอบของเฮาก็มาแรงแซงทางโค้งกันเลยจ้า ก็ย้อนว่ามีแต่กะเพราหมูกรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ สิริก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับกล่องแรกของเฮามื้อนี้ก็สิเรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องนี้ก็สิเป็นกะเพราหมูกรอบไข่เจียวเนาะจ้า แล้วก็มีหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าสิรินี่ขายเท่าใด คันว่าหมูกรอบและของทะเลก็สิอยู่ที่ 45 บาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันว่าเพิ่มไข่เข้ามาแบบนี้ก็สิฟองละ 5 บาทเนาะจ้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ข้นก็ฟองละ 5 บาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วหลายๆคนก็ถามมาว่า โอ้ย ขายถูกปานนี้สิได้อีหยัง สิริก็ตอบได้เลยว่าก็ได้ เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าเป็นคนมักเฮ็ด สิรินี่ก็เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างแต่ละครั้งนี่บ่ขาดทุนก็พอแล้วค่ะ ให้มันอยู่เสมอทุนก็ได้พี่น้อง ขอแต่ให้ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วกล่องที่เท่าใดแล้วนี่พี่น้อง คาแต่ฝอยอยู่หั่นแหม แล้วอีกอย่างการขายทุกครั้งก็บ่แม่นว่าสิหลายกล่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่างมากก็ 15 กล่องแหมค่ะ ก็ถือซะว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ลองเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิรินี่ก็สิมีความสุขทุกครั้งที่ได้จับกระทะเนาะจ้า บาดนี้กล่องที่เท่าใดล่ะพี่น้อง เมนูอันนี้ก็คือกะเพราไข่ข้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นกะเพราหมูกรอบเนาะจ้า เป็นใดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดนั่งพากย์เสียงอยู่ก็ยังหิวข้าวอีกแล้วแหม แต่ก็อย่าเด้อพี่น้อง สิรินี่เป็นคนที่รู้สึกว่าซิมรสชาติที่เจ้าของเฮ็ดก็รู้สึกกังวลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ย้านมันสิบ่ถืกปากคนอื่นแหมค่ะ โอ้ย พี่น้องล่ะ เว้าหลายกับเว้าสับไปสับมา เว้าลิ้นพันกันอยู่แหมหั่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีความยาวจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ก็ย้อนว่าตัดออกแล้วมันได้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็อยากสิถ่ายทุกฉากทุกขั้นตอนให้พี่น้องได้เห็นเนาะจ้า และแล้วกล่องที่เท่าใดล่ะนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือกะเพราหมูสับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับช่วงหลังๆ นี่สิริก็ต้องหรี่ความเร็วจักหน่อยเนาะจ้า ก็ย้อนว่าคลิปของเฮาก็ยาวซะเหลือเกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับกระทะนี่ก็คือกะเพราปลาหมึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราของเฮามื้อนี้ก็ง่ายๆ ม่วนๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสิริได้เฮ็ดซอสสำเร็จไว้แล้ว และแล้วเฮาก็ได้เดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วจ้า เมนูสุดท้ายของเฮามื้อนี้ก็คือไข่เจียวหมูสับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องๆ เพิ่นก็ขอมาว่าไข่เจียวหมูสับนี่ใส่บักพริกได้บ่ สิริก็จัดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บอกแล้วว่าให้สั่งมาโลด ก็ย้อนว่าเป็นเมนูตามสั่งตามใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่คันว่าบางอย่างบ่มีนี่ก็ต้องตามใจแม่ค้าเนาะจ้า คันว่าอันใดที่สั่งมาบ่มีเดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้กินเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่ต้องห่วงเลยจ้า อันใดพอสิมี มีอยู่ก็จับจับใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วตามสั่งตามใจของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นจั่งใดล่ะคะพี่น้องค่ะ สำหรับออเดอร์ออใจของเฮามื้อนี้ 15 กล่องจุกๆ ไปเลยจ้า สิริก็ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่สนับสนุนสิริมาตลอด บาดนี้ก็สิได้เวลาเดินทางไปส่งหน้าโรงงานกันแล้วจ้า ไปค่ะพี่น้อง ไปส่งข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บอกได้เลยว่าคนเฮ็ดนี่ก็ม่วนม่วนม่วนจนลืมกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่รู้สึกหิวซ้ำ ก็ย้อนว่าตื่นเต้นนำออเดอร์หมูกรอบหลายกล่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วสิริก็มาฮอดหน้าโรงงานแล้วค่ะ ก็มีน้องน้อยหอยสังในแผนกเพิ่นออกมาเอาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยในความยาวหลายนาทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าพยายามตัดออกแล้วมันก็ยังได้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็ต้องขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อค่ะที่เบิ่งจนจบ สำหรับคลิปนี้สิริก็ขอโตไปก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าก็มาพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ